สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้พากันมาห้างพี่น้อง ก่อนสิมาบ้านมาเที่ยวห้างสักหน่อย มากับเจ้านายพี่น้อง เจ้านายพามาเลี้ยง แม่งคำสิกลับบ้านมื้ออื่น บู สวัสดี เอฟ ซี กันบู <laughs> เจ้านายพี่น้อง เจ้านายเฮาใจดีที่สุด น้องไผ่กับน้องชาย สิมาอยู่ถาพี่น้องช่วงแมงค่ำเมื่อ แมงค่ำก็จักสิได้เมื่อ จักมื้อแหละพี่น้อง รอเอื้อยกับอ้ายเพิ่นมาจัดการจัดงานให้เรียบร้อยพู้นแหละแม่ค่ำจั่งสิได้มาอีกพี่น้อง ก็ต้องรอลุ้นว่าสิเมื่อเฮิงส่ำใดพี่น้อง แม่ค่ำก็ประมาณทิศปลายสองทิศพู้นแหละพี่น้อง ก็เลยสิให้น้องมาอยู่ถาช่วงเวลาเราบ่อยู่ ฟ้าหานบักหรูๆหนึ่งพี่น้อง สองคนน่ะบ่กล้าเข้า บ่เคยเข้า <laughs> ฮ้านหรูๆหราๆ ฟ้าพี่น้อง สีแดงจึ่งครึ่ง ฮ้านหรูอีหลีพี่น้อง เจ้านายเพิ่นแย่งมาก่อนพี่น้อง พี่น้องมาฮอดร้าน
คือถ่ายเลยถ่ายได้
มากันหลายคนเนาะ
เนี่ยผมทำเสร็จ นี่นะ พี่โบ๊ทไม่มาเหรอ นี่ด้วยน้ำจิ้มนะ ฮะมันกินประจำเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวก็พูดไปก็ถามบ้างเปล่าวะ
กินตอนไหน
นี่นายเอาอะไรมาให้
ลูกไปอ่านมานะ ตา
น้องเองไม่ได้มาเหรอคะ
จริงไปไงปุ๋ย
สองสามผัวเมีย กลับสบายดีเด้อพี่น้อง กลับมาเลยพี่น้อง กลับมาจากอัน เจ้านายเพิ่นพาไปเลี้ยงก่อนสิกลับบ้านพี่น้อง ได้ของฝากพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นของไผ ทารุ่นน้ำกัน <laughs> แต่ว่า ว่าว่าให้รุ่นพี่น้อง ของฝากหลายอย่างอยู่ได้พี่น้อง นี่ อันนี้ก็คือแบบ จากเจ้านายพี่น้องจากนาเล็กกับนานาเนาะเพิ่นฝากไปให้ทีมงาน แต่ไม่รู้ว่าของใครลุ้นกันเอาเองนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณขอบคุณในไลน์เด้อค่ะ หน้าทั้งสองทั้งสามนะพี่น้องแล้วก็ของพี่เพิ่นแน่พี่น้อง เลี่ยมเนาะเพิ่นฝากไปให้ ทีมงาน บ้านสีเขียวเฮา เออใช่เลยเฮ้ยธงเสือธงเครื่องครับอันนี้ นี่เสือสงกรานต์พี่น้อง จะเป็นของใครบ้าง
ไป
มีรายชื่ออยู่ในนี้แวบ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 พี่น้อง อันนี้รายชื่อที่พี่เพิ่นฝากให้แต่ละคนเนาะ แม่คำก็สิเอาไว้ให้ นี่พี่น้องเป็นเสื้อสงกรานต์ รายชื่อก็สิใส่ไว้ในถุงนี่เด้อ เป็นพยานหลักฐานนำกันของไผก็เบิ่งเอา <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ <coughs> ยังไออยู่พี่น้องบัดไอกับไอ พรุ่งนี้เดินทางแล้วค่ะ ได้ของฝากเต็มเลยพี่น้อง นี่ ถ้ารุ่นนำกันพี่น้องเอาไปสิได้ ให้ให้ให้ทุกคนรุ่นกันอยู่ทางบ้าน แต่เฮาฮู้เลยแหละว่าผู้ใด <laughs> เพิ่นก็เลี้ยงเตเต็มที่พี่น้องมื้อนี้ แวะซื้ออันของให้ลูกสาวแหน่น้อยหนึ่งพี่น้อง แม่ค่ำเมื่อก็ พอค่ำเมื่อก่อนเนาะเฮาก็สิแบบ บ่ได้เอาหยังเมื่อมากมายพี่น้อง ซื้อแต่เครื่องมาให้ลูกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็กับเสื้อผ้าตัวเองนี่แหละพี่น้อง เจ้านายเพิ่นก็ส่งค่ารถแหน่พี่น้อง ฝากให้แม่ใหญ่แหน่ฝากให้เฒ่าแม่แหน่ ให้แม่คำสองพันเนาะ แล้วก็ให้แม่ใหญ่แล้วก็ให้ฝากให้เฒ่าแม่แหน่คิงคำแหน่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณเด้อนาเล็กกับนานะแล้วก็ พี่เนาะพี่น้องให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆกว่าเก่าเด้อค่ะ อยู่นำเพิ่นกะ ดีนำทุกอย่างพี่น้องหาหมองเปรียบบ่ได้ กลับบ้านหรือว่าตอนนั้นอิหยังเพิ่นก็ซอยทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง ก็เลยแบบแม่ค่ำก็จักสิจั่งใดพี่น้องก็เลยเอาน้องมาอยู่แทนอยู่ถา ให้ให้เพิ่นอยู่แบบ พู้นแหละเฮามาพู้นแหละ ได้ค่ารถกลับบ้านแล้วพี่น้อง เจ้านายส่งค่ารถ แล้วก็ได้ของฝากนำฝากหมู่ เพิ่นซื้อไว้อั่นตั้งแต่ตอนเฮาเมื่อพู้นแหละพี่น้องเจ้านายเพิ่นซื้อไว้ว่าสิเอาเมื่อฝาก แต่ว่าเพิ่นลืม ก็เลยอั่นเฮาก็เลยเมื่อให้ใหม่ กำลังสิจัดของพี่น้องเตรียม ซื้อเอาอัน นี่แม่คำซื้อเอาอันนี้พี่น้อง ซื้อเอาถุงอันนี้มันจังได้ลายถุงเสื้อผ้า แบบมันจังได้ใส่เทื่อเดียวเลยอะนะ ตัวบ่ยากใส่หลายบ่อน ใส่ที่เดียวเลยจบเลย เราก็ได้หมวก อีกหนึ่งใบ นี่พี่น้อง มาใส่อยู่บ้านกันแดด เมื่อบ้านเฮามันแดดร้อนพี่น้อง แดดแดดแล้วก็ร้อนร้อนช่วงนี้เนาะ ร้อนแห้ง ร้อนคักร้อนแน่พี่น้อง เมื่อแล้วก็ใส่หมวกปิดหน้าปิดตาพี่น้อง ซื้อเสื้อมาให้ลูกสาวแน่ ซื้อเสื้อมาให้คิงคำเพิ่นสั่ง เสื้อสงกรานต์พี่น้องตัวละร้อย เจอกันได้อพี่น้องประเทศลาวเฮา คันก็ยังดีพี่น้องสิให้แบบ เฮาก็ลางานได้หลายมื้อเนาะเป็นหม้องอื่นเพิ่นก็คือสิ ไล่เอาออกนั่นแหละเที่ยวเมื่อแต่บ้านพี่น้อง เพิ่นก็เข้าใจ ค่ารถกลับบ้าน ยังหาอยู่พี่น้องหาถุงมาใส่ เอาที่ใส่เบิดบ่สองกล่องอีก สองกล่องข้างหลังนะพี่น้อง ในคำสั่งเงิน อะไรวะสั่ง แนวใส่อาหารนะพี่น้องแล้วก็กับอัน แบบบ้านเฮามันฝุ่นมันลายอันนี้พี่น้องนี่คำก็เลยซื้อเอาคอนโดอาหารมาไว้ แบบว่าขี้ฝุ่นขี้ดินเนาะฟาซี่ก็เอาบ่อยู่ ก็เลยแบบซื้อมาไว้ให้ลูกเวลาสิกินอาหารหยังก็ปิดไว้ เดี๋ยวเมื่อสิรีวิวให้เบิ่งพี่น้องว่ามันเป็นจังได ตอนนี้ก็สิเตรียมของไว้ก่อน อื้อหือ